สวัสดีครับพบกับพี่บิ๊กทีทีกันนะครับผมวันนี้มีอะไรมาให้ดูนี่ไปดูกันเลย แทนแทนนี่ในแบบของเราวันนี้นะครับ เป็น Primavera ร้อยห้าสิบ นี่ เดิมๆมาเลยกริบกริบ ตัวสีส้มอะครับที่เป็น limited เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันมีชื่อรุ่นเฉพาะว่าอะไรดีจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้คันนี้เนี่ย เจ้าของเขาจะเอามาทำอะไร เดี๋ยวติดตามมันได้เลยนะครับผม อ่าอันนี้นะครับเราเตรียมของแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ งบประมาณของแต่งคันนี้ก็คือ หนึ่งแสนบาท เนี่ยไม่เกินหนึ่งแสนแน่นอนครับชุดนี้ มีอะไรกันบ้างหนึ่งแสนนี่ ของจำเป็นก่อนเลยแล้วกันนี่ล้อมารุ ดับเบิลยู สองห้าสองนะครับ ยางไมตัส เอ็ม ซี สามสี่ ล้อตัวนี้เป็นตัวสีเทาเนาะ ในต่อด้วยช่วงล่างก็ต้องเป็นโช้ค Öhlins นะครับผม สูตรสำเร็จ ตามมาด้วยไฟไฟเลี้ยวและไฟท้ายนี่เป็นเลเวลสิบนะครับ แข็งดำทรายนี่ปั๊มเบรกปั๊มเบรกเป็น Formula นะครับเป็นสี่ pot เล็ก เป็น Formula เดี๋ยวรถออกมาเป็นไงเดี๋ยวรอดูครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับในแบบของเราวันนี้ Primavera นี่มาดูก่อนเลยชิ้นแรก ล้อมารูนะครับ ดับเบิลยู สองห้าสอง อ่าเป็นสีไทเทนะครับสีเทาๆอะครับผม ยางไม้ตัด เอ็ม ซี สามสิบสี่นะครับผม นี่ชุดหน้าของเรา โช้ค Öhlins นะครับ จาน Polini ชุดเบรกเป็น Formula นะครับพร้อมขาจับตรงรุ่นนะครับผม แล้วก็สายถักเอิร์นเต็มระบบ ประกับสายครบนะครับ ด้านท้ายนี้ก็มีเพิ่มแข้งดำ powder coat นะครับ โช้คหลัง Öhlins นะครับมาให้ดูล้อล้อหลังนี่เวลาใส่ได้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ไฟชุดไฟนะครับชุดไฟเป็นเลเวลสิบ ลองดูด้านหน้าเวลาเปิด นี่ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็นแบบ ไฟวิ่งนะครับผม มาดูไฟช่วงหลังนะครับผมนี่พออยู่กับรถสีส้มนี่เป็นไงคันนี้เป็นรถสีส้มแบบส้มออกแดงๆนะครับผม เป็นตัว limited นี่ นี่นะครับชุดไฟเลี้ยวนะครับผม งบประมาณคันนี้ก็ หนึ่งแสนบาทนะผม ไม่ข้ามนี้ ท่านใดสนใจสเต็ป ที่งบประมาณนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ ttscooterservice ครับยังไงวันนี้พี่บิ๊กขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ